คุณพร้อมหรือยังที่จะเป็นวิศวกรมืออาชีพ เปิดโอกาสสู่ความสำเร็จแล้วที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงใน 5 สาขาวิชา เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดได้ที่ 02 310 8570-1 www.eng.ru.ac.th เรียนวิศวรามได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด
มาเป็นวิศวกรมืออาชีพกันเถอะครับ
คุณพร้อมหรือยังที่จะเป็นวิศวกรมืออาชีพ เปิดโอกาสสู่ความสำเร็จแล้วที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงใน 5 สาขาวิชา เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดได้ที่ 02 310 8570-1 www.eng.ru.ac.th เรียนวิศวรามได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด
มาเป็นวิศวกรมืออาชีพกันเถอะครับ